สวัสดีครับ ครับพบผมนะครับธนดล วรรณพัฒน์วันนี้ เราจะมาดูกันว่า โซ่ที่มันไม่ลงร่องสเตอร์แบบนี้นะครับมีคนถามมาบ่อยว่า ถ้าเปลี่ยนแค่โซ่มันจะ มันจะจบไหมมันจะลงร่องไหมนะครับเดี๋ยวเรา ก็ต้องมาดูกันเพราะว่าการสึกหรอทั้งโซ่และสเตอร์มันมีไปพร้อมๆกัน นะครับแบบนี้ไม่ลองก็ไม่รู้เนาะเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนแค่โซ่ดู ว่ามันจะลงร่อง ได้ ไหมนะครับ อ่านี่ก็คือโซ่เส้นใหม่แล้วนะครับ โซ่เส้นใหม่แล้วเนาะสเตอร์ตัวเล็กไม่มีปัญหานะครับลงร่องดีนะครับตัวใหญ่ นะครับ อ่าดูสเตอร์ตัวใหญ่ก็ลงร่องดีเหมือนกันนะครับถ้าหากว่าเราเห็น อ่ามันเริ่มไม่ลงร่องเนาะนะครับเราเปลี่ยนแค่โซ่ก็หายนะครับ ก็เนี่ยพอเวลาโซ่ใหม่นะครับโซ่ศูนย์เขาจะมา เขาจะให้เป็นข้อต่อตัว สั้นมาด้วยนะครับ เดี๋ยวนะอ่านี่ครับ ปึ๊บ อ่ามันจะมีข้อต่อตัวสั้นตัวนี้นะครับตัวที่นิ้วผมแตะอยู่เนี่ยนะครับก็คือสเตอร์เรามันก็เริ่มสึกแล้วเนาะนะครับเพราะฉะนั้นโซ่มันก็ต้อง มาเอาไอ้ข้อต่อตัวสั้นนี้ออก นะครับแล้วเราก็ใส่ข้อต่อตัวยาวเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะประกอบให้ดู อ่าตอนนี้นะครับผมได้ทำการ เปลี่ยนโซ่ต่อโซ่แล้วก็ตึงโซ่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยข้อต่อ ก็ใช้เฉพาะข้อต่อยาวนะครับข้อต่อสั้นตัวนี้ นะครับตัวนี้เราเอาออกนะครับเพราะว่าสเตอร์เรามันสึกแล้วนะครับไม่งั้นโซ่จะยาวเกินไป นะครับโอเคครับนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆเนาะถ้าหากว่าเริ่มเห็นมัน มันไม่ลงร่องเราก็เปลี่ยนแค่โซ่ก็จบนะครับ ก็ฝากไว้นะครับถ้าคลิปนี้ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนดูเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ